สาระน่ารู้ ก่อนนะครับ 1,000 คนเขาถึงจะเปิดให้นะครับ เปิดรับได้นะครับ อ่ะหน้านี้ก็วิธีดูพื้นที่สินค้าตัวเองนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราต้องกดนี่ครับสินค้าตะกร้าเรานี่คือสินค้าที่เรานะครับ สินค้านะครับ ค่าคอมมิชชั่นสูงนะครับนี่มาเลือกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นของผมเปิดไว้ให้นะครับ ก็มาเลือกได้นะครับ อ่ะแล้วไปไหนรูปนะครับถุงเท้าตอนนี้ไอคอนนี้จะอยู่ตรงซ้ายมือครับเป็นรูปถุงนี้ตอนนี้ผมมีอยู่9เหรียญนะครับ อ่ะนะครับ รับชมคลิปวิดีโอนะครับ500คะแนนนะครับ อันเนี้ยนะครับบรรทัดตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า รับรางวัลตามเวลาก็คืออีก4นาทีนะครับมากดรับใหม่นะครับ 6,000 คะแนนนะครับ10ครั้งนะครับ10ครั้งนะครับ นี่คือ การมารับคะแนนนะครับ4นาทีนะครับเมื่อกี้กดไปแล้วนะครับอันนี้เรียกดูสินค้านะครับเรียกดู TikTok Shop ก็คือบางคนไม่เข้าใจนะครับเรียกดูอะไรคืออะไรงงนะครับ TikTok Shop ก็คือได้ 1,000 คะแนน60นาทีนะครับ60นาทีคือดูตรงไหนนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นยกตัวอย่างไม่ได้นำเสนอว่าจะต้องให้ไปกดที่ไหนของใครนะครับ อ่ะผมจะ ร้านไหนดีร้านไหนดีนะครับ เอา อันนี้ดีกว่านะ นี่เลยนะครับเอาอุปกรณ์นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ดูไปในตัวด้วยนะครับอันนี้เราสามารถเพิ่มได้นะครับคลิปเดียวจบเลยนะครับ อันนี้ เพิ่มรายการสินค้าไปเลยนะครับเมื่อเข้ามาร้านนี้นะครับเราก็ส่งเลยปุ๊บนะครับ เป็นการเพิ่มสินค้าด้วยนะครับแล้วก็กดเพิ่มสีแดงมันจะมีสีแดงนะครับ กดกลับเลย นะกดเข้าไปดูสินค้า ดูที่เวลากี่นาทีนะครับ นะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ปากกาตรวจเพชรนะครับ สามารถตรวจได้ไหมตรวจได้นะครับแต่ตั้งที่ศูนย์นะครับขีดจาก1ถึง0นะครับนะตรงนี้ครับตั้งที่ศูนย์ ไฟต้องติดก่อนนะ เมื่อไฟติดแล้วนะ2ดวงก่อนนะครับ บางที่อาจแบบเครื่องมันอาจจะต้องเขย่าหน่อยนะครับแต่ก็อย่าทำตกนะครับตก นะอุปกรณ์ชิ้นนี้ นะครับ ตรวจก็ให้ขึ้น9นะครับถ้าขึ้น9ก็เป็น สันนิษฐานว่าเป็น sapphire ไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าขึ้นสูงสุดเต็มหลอดนะครับ ก็จะมีอะไรนะก็จะพอสันนิษฐานว่าเป็นเพชรได้นะครับนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นนี่ก็เป็นชนิดอื่นนะครับนะฮะ แล้วก็นี่คือวิธีการดูสินค้านะครับ ดูซิว่า 60 วินาทียังนะครับ น่าจะยังนะครับ ได้แล้ว นี่คือการได้พอได้แล้วผลลัพธ์ก็คือ ทำไง กดมาที่โปรไฟล์นะครับ หน้าเดิมมาดู ทีนี้รับชมรับชมยังไงนะครับ ทั้งสอง รับชมนี่ก็คือจะได้สูงสุดนี่เลื่อนมาอย่างนี้นี่ก็คือ 70,000 17,000ก็คือเท่ากับเท่าไหร่ ครับ เราก็กดรับชมเลยปึ๊บ มาหน้านี้เราก็จะเห็นเหรียญจะวิ่งนะฮะผมสตาร์ทที่ 400 นะครับ บังเอิญก็เข้ามาหน้าตรงที่คนที่ผ่านคุณสมบัติพอดีนะครับ ครบ 1,000 คนเขาก็ได้ รีวิวเป็นวิดีโอคลิปนะครับ โชว์สินค้า อันนี้ถ้ามีใครกดซื้อสินค้าเขาก็มีรายได้นะครับ เป็นเขาเรียกว่านายหน้าค้าสิน นายหน้านะครับ ขายสินค้านำเสนอเพื่อรับค่าคอมมิชชั่น อันนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้ผมก็เลยพิมพ์นะครับ อันนี้มารยาทที่ถูกต้องก็คือการเข้าไปดูแล้วก็กดนะครับ เป็นการให้กำลังใจ การกดเข้าไปดูหนึ่งครั้งก็มีคะแนนเขาจะมีคะแนนเขาจะได้รับคะแนนการกดนะครับ การนำเสนอ นะเป็นการนำเสนอที่ดีนะครับ ถูกต้องนะครับ เป็นสินค้า ฉากนะฉากสมบูรณ์ฉากหน้าฉากหลังสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ข้อสำคัญนะครับ การเพิ่มเป็นโพสต์นะครับ จะทำให้ทุกคนมองเห็นนะครับ แล้วเราก็พิมพ์คอมเมนต์ในสิ่งที่สร้างสรรค์นะครับ เพื่อนก็จะกดติดตาม เขาก็จะเข้าใจว่าเรามีส่วนร่วมบทบาทในชุมชนนี้นะครับ เป็นตัวหลักนะ พิมพ์ได้ไม่เกิน 62 นะครับข้อความนะครับแล้วข้อความเราก็จะขึ้นลอยเลยนะครับ ตัวนี้จะขึ้นลอยเลย นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบวิดีโอนะครับ เป็นแบบวิดีโอด้วยนะครับ เห็นไหมไอคอนแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับการสร้าง acting นะครับบทบาทนะครับให้กับชุมชนใน กลุ่มคลิปนะครับนะทำให้เราดูโลดเล่นนะครับ แล้วก็ดูน่าสนใจนะครับ แล้วก็เขาก็ กดติดตามนะเป็นเพื่อนเลยนะครับ อันนี้คลิปนี่การดูคลิปเดียวนะสร้างบทบาทได้เยอะขนาดนี้นะครับ
วนๆนะครับ นี่ตีให้มันเข้ากันนะครับ
ครับ
ค่อยๆนะครับ นี่ตอนขั้นตอนนี้เนี่ยต้องใช้ความ
นะครับ คอลเลกชันส่วนตัวนะความหมายก็คืออยู่ตรงปุ่มนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วก็เลือกไปนะครับ เราก็จะมีสามารถยังไม่เคยสร้างคอลเลกชันเลยเราก็พิมพ์บวกไปเลยเราก็จะตั้งเนื้อหาอะไรนะครับ แล้วก็บวกแล้วเก็บเข้าไป นะ ตัวนี้ก็คือแชร์นะครับ แชร์ตัวนี้มีประโยชน์นะครับ เรากดตรง repost ก่อนนะครับ repost เราก็จะเห็นไอคอนเราเห็นไหมนะครับ ที่ขึ้นมาตรงนั้นนะนั่นคือการบทบาท acting ของเรานะ แล้วก็เมนูนี้สำคัญมากนะครับ อยู่ข้างล่างสุดนะที่หมุนๆอยู่นะครับ นี่ก็คือเป็นนะครับ collection อีกตัวหนึ่งนะ ตรงนี้นะ TikTok ให้เราออกแบบความคิดสร้างสรรค์นะครับนะฮะสามารถออกแบบไอเดียได้เลย เอาต้นแบบของฉบับของอีกท่านหนึ่งมาใช้นะครับ ให้เป็นไวรัลนะครับเขาเรียกว่าไวรัลนะครับ นะครับ ก็ลองทดสอบทำดูนะครับ จะได้หายสงสัยว่า อ๋อเขาทำกันยังไงว่าเอาคลิปเสียงคลิปตรงนู้นตรงนี้มาเลียนแบบ sync กันยังไงนะครับ ตรงเมนูนี้นะครับจะสำคัญมากครับสำหรับการดูเอ็นดูด้วย เอ้ยไม่ใช่เอ็นดู duet นะครับเขาเรียกว่า duet จะอยู่ตรงนี้นะครับ เมนู duet เมื่อกดไปก็จะพบหน้าต่างนะครับ อีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ
ครับเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ก็ครบแล้วนะครับ ทำไมถึงครบแล้วครบ 4 นาทีแล้วนะ วันหนึ่งนะครับ รับได้ 10 ครั้ง อีก 19 นะครับอีกเวลา 19 เราค่อยมารับนะครับ นะครับเขาก็จะเพิ่มเวลาไปเรื่อยนะครับ ทีนี้ถอนยังไงนะครับ ถอนอยู่ข้างบนนะครับนะครับ 10,000 10,000นะครับ 10,000 แต้มเท่ากับ 1 บาทนี่นะครับ ไม่รู้ว่าผิดกฎหรือเปล่านะขั้นต่ำก็คือ 5 บาทนะครับ นี่นะครับ สูงสุด 500 บาทนี่นะครับ แล้วก็เติมเงินรับ เติมแล้วก็เติมเงินทางมือถือนะครับ รับแต้มสำหรับการเติมเงินทางมือถือนะครับ นะต้องมียอดเงินขั้นต่ำ10 บาทนะครับเนี่ยคุณต้องมียอดเงินคงเหลือ10ขั้นต่ำ10 บาทนะครับ ประวัตินะครับก็จะมีธุรกรรมอันนี้ก็ ลองเอาดูนะแล้วทำไงต่อนะครับ เขาก็จะบอกเลยนะครับว่าเราคงเหลือกี่แต้มนะครับ อันนี้คือสาธิตให้ดูนะครับ
นับแค่นี้ครับง่ายๆครับ จบแล้วครับ step เล่นง่ายๆ มีแค่นี้เองครับ step การเล่นพื้นฐาน TikTok นะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับ นะลองกดดูนะครับทำตามดูแล้วทำให้ perfect นะครับ พอเราเชี่ยวชาญคล่องทุกเมนูแล้วนะครับฟีเจอร์ต่างๆแล้วนะครับ มันจะทำให้คุณนะครับมีความสามารถคล่องแล้วก็สามารถที่จะ พัฒนาต่อยอดด้วยไอเดียที่สร้างสรรค์นะครับ แล้วคุณก็จะรู้ว่าเวลาเขานะครับทำไวรัลนะครับ ที่แบบไม่สวนกระแสตามกระแสเข้าไปเนี่ยคุณจะติดอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับ และมีคนติดตามอยู่เท่าไหร่ สะสมคนดูอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ลองมาดูนะครับ